พี่ทุกคนเนาะทักทายกันกับชุมพลบุรีทันข่าวนะครับวันนี้ผมพาพี่ทุกคนมาเดินเก็บภาพบรรยากาศนะครับอีสานบ้านเฮานะครับก็คือตลาดนัดวันพฤหัสอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์วันนี้ก็ถือว่ามีของไม่เยอะเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งคนน้อยมากนะครับบรรยากาศช่วงนี้จะเป็นที่เศรษฐกิจหรือว่าเป็นที่อะไรเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้เนาะยังไงก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้านซ้ายมือผมก็จะมีแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับอยู่ด้านข้างเขาจะมากันทุกวันพฤหัสบดีนะครับหน้าตาก็มีแต่คนน่ารักน่ารัก น่ารักทุกคนทุกคน นะครับจะได้ผมกะฝากแล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับกับชุมพลบุรีทันข่าวกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากดติดตามให้ผมนำแน่นะครับผม ก็วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ทุกคนเนาะผมก็ ขอเป็นพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะ ก็มีร้านปลาดุกเนาะที่ขายประจำร้านปลาดุกขายย่างปลาดุกปลานิลเนาะที่เป็นถือว่า อยู่ประจำชุมพลเรามาหลายสิบปีนะครับเป็นร้านขายปลาดุกย่างปลาดุกปิ้งปลาดุกทอดโอ้ย ว่าปลาดุกย่างปลาดุกทอดบ่มี แล้วก็มีร้านขายพวก ปลาแดก แจวบองปลาดุกทอด เพิ่นก็มาขายประจำนะครับบ่ได้มาโดนแล้วโอ้ร้านนี้ร้านใหม่บ่ ร้านขนมจีนส้มตำ โอ้ร้าน อันนี้ก็ร้านครัวปักใต้ ครัวปักใต้แสนดีมีอะไรข้าวราดแกง โอ้อาหารปักใต้บ่ได้มาปักใต้มาที่นี่นะครับเดี๋ยวชุมพลตอนนี้มีอาหารปักใต้ขายเนาะนี่ใช่ไหมลูก โอเคมีร้านขายกุ้งนะครับร้านขายไก่ ทอด
นี่พูดไป อะไรดีคะสองตัวร้อยเลยจ้ะ
เอามาเจอคุณยายแล้วคุณยายแกจะขายอยู่ตรงนี้ประจำเลยคุณยายสองยาย ขายดีบ่ยายมื้อนี้
ขายดีขายดีเมื่อแล้ว
เออมื้อละเนาะคือมื้อตะเว้นแท้มื้อนี้ มื้อนี้ยายขายของดีเลยนี่มื้อตะเว้นเลย คือเป็นอาหารอีสานบ้านเฮานะครับบ่มีหยังหลายนะครับเป็นถั่วเป็นหยังซี้ไปนะครับเป็นบรรยากาศที่คือว่าจะหาเบิ่งได้ยากนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ หลายๆคนก็มาเลาะมาเที่ยวกันนะครับมีทั้งทุเรียนมีทั้งบวบมีทั้งมะเขือนะครับอาหารสดอาหารทะเล นะครับตลาดชุมพลบุรีบ้านเราก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนเนาะ นะครับนี่ก็เป็น ร้านขายเป็นโอ้ของมีหวกบัดนี้หวกก็มีบักอิหยังเห็ดเพาะ
อ่อนจ้ะเห็ดขอนอ่อน
เห็ดเพาะก็มีครับพี่น้องบ้านเฮาแต่ก่อนตลาดบ้านเฮามีเพาะเพิ่นก็มีเห็ดเพาะมีเห็ดยูคา บักหอยก็มีครับพูนไข่ปลากับบักใหญ่หัวกบก็มี สู้ๆได้ไหมค่ะเป็นกำลังใจให้ ฮะ อิหยัง
ซื้อน้ำเงาะ
เอาซื้อน้ำเงาะ
มีเศษมื้อนี้ เด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ ลูกสาวข่อยมาเกี่ยวเอาแต่เงิน
เอา เอาแม่นติ
แม่นแม่น
เอาเจ้าคือมาเขียวแต่เงินแท้
แก้วหนึ่ง
ลงเพจเด้อบัดนี้ เอามันโลด เอามันลงเพจเบิ่ง น้ำงอน